สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะได้เวลาที่จะมาสรุปในชุด สามตัวแล้วก็สองตัวบนประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะอ่ะก่อนอื่นท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของ ทางช่องกันก่อนสักนิดนึงเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะท่านผู้ชม อันนี้ที่เราว่าจะสรุปใส่ในเล่มนี้เนาะแต่ว่า ขอเปลี่ยนมาใส่เล่มเดิมดีกว่าเนาะเล่มนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะเขียนใส่เท่าไหร่ แล้วก็ตัวหนังสือที่เขียนให้ในงวดที่แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวงวดนี้มาเขียนให้ใหม่เลย สรุปในงวดนี้ สรุปบน นี่ก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันเนาะเพราะยังเขียนข้างซ้ายอยู่ แต่ก็พยายามจะเขียนให้มันเป็นตัวหนังสือแล้วก็เป็นตัวเลขที่สละสลวยเนาะ อ่ะหลักร้อย หลักร้อยในงวดนี้เราจะใช้ แค่ สูตรเดียวเท่านั้นเนาะไม่นำสูตรอื่น มาเทียบชน หลักร้อยห้าตัวเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า หลักสิบ สี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็หลักหน่วย สี่ห้าหกเจ็ดเหมือนกัน ใช้ตัวเลขทั้งหมด สี่ตัว ดูจากหลักสิบหลักหน่วยแล้วท่านผู้ชมเหมือนงวดนี้จะมาเลข พี่น้องหรือเปล่าเนาะเลขพี่น้องคือเลขที่อยู่ใกล้เคียงกันก็จะเป็นเลขประมาณสี่ห้าห้าหกหกเจ็ดประมาณนี้เนาะ ดูลักษณะหลักสิบหลักหน่วยมาลักษณะตัวเลขเดียวกันหมดเลย มีโอกาสมาได้เนาะ สำหรับเลขพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาจับคู่ จับคู่นี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เลขเด่นในงวดนี้เด่นบน เด่นบน เด่นบนในงวดนี้ หาเด่นบนก่อนที่ทำไว้นี่เด่นบน เด่นบนในงวดนี้มี หกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ด เด่นบนในงวดที่แล้วมาสามตัวบนเนาะในตรงนี้ แล้วก็ ลองมาทำย้อนหลังดูเด่นบนในชุดนี้มา ในชุดสามตัวบนอยู่ นะ วันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีก นี่ สามตัวบนงวดที่แล้วเสียดายมากไม่มาสามตัวเพราะว่าไม่มีเลขเจ็ด นี่ งวดที่แล้ว หกหกแปด มาเลขซ้ำคือเลขหกเนาะ แต่ก็มีบางงวดที่ไม่มาเลขซ้ำคืองวดนี้เจ็ด ไม่มา แต่มาสามตัวตรง สามตัวบนก็ได้อะสามตัวบน ในชุดนี้แล้วก็มีชุดนี้ ที่งวดล่าสุดไม่มาออกหก หกแปดเจ็ด เขียนกันหกแปดเจ็ด เนี่ยวันนี้มาแค่สองตัวมีเลขหกกับเลขแปดเท่านั้นที่มาเลขเจ็ดหายไม่งั้นงวดที่แล้วนี้ได้สามตัวบนเลย แล้วก็เหมือนรู้สึกว่า คู่เด่นมีเจ็ดแปดนะแต่ว่าในชุดสรุปเราก็เลยไม่เอาเจ็ดแปดเพราะว่าในสูตร ในสูตรหลักสิบบน เลขแปดเป็นตัวรองไม่ได้จับตัวรองให้ นี่ วันนี้เข้าสองตัว แต่ในงวดนี้คิดว่าน่าจะมาสามตัวเนาะท่านผู้ชมในงวดนี้งวดที่ห้าเนี่ยงวดวันที่สิบหกเมษายนเนี่ยคิดว่าน่าจะมา สามตัวบนในงวดนี้ เดี๋ยว ก็จะ ตัวเลขในชุดนี้ ก็จะเป็นตัวเลขในชุดนี้ที่เรานำไปจับสามตัวบนแต่เพียงแค่ว่าเรารู้ว่าในชุดนี้จะออกในชุดสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแต่เราไม่รู้ว่าจะอยู่ในหลักไหน ดังนั้นเราก็จะ นำในสูตรของเรานี่แหละสามสูตรนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่แหละมา หาว่าในเลขชุดนี้ ตัวไหนที่จะอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็จะเป็นในชุดสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนเนาะแล้วก็หาในคู่ดับออกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีคิดของเราเนาะอ่ะมาจับคู่กันก่อน ใน งวดนี้ก็ สี่สี่ สี่สี่ก็มีโอกาสมาได้เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเหมือนงวดนั้นนะที่ออกศูนย์ศูนย์แล้วก็มาออกเจ็ดเจ็ด งวดนี้ติดเลขเบิ้ลเนาะเป็นสี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็ ห้าสี่ ติดห้าห้าอีกห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ด หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด งวดนี้ อ่ะเดี๋ยวจะขอ งวดนี้คิดว่าเนาะ น่าจะมาใน เลขเบิ้ลไม่งั้นก็พี่น้อง ในงวดนี้ คิดว่าน่าจะเป็นเบิ้ลกับพี่น้อง เดี๋ยว งวดนี้คิดว่าน่าจะออก ถ้าเบิ้ลไม่มาก็น่าจะเป็นเบิ้ลหามเนาะนี่เห็นไหมหลักร้อยติดเลขสี่กับเลขห้าในงวดนี้ ก็ไม่แน่นะอาจจะออกเป็น เลขหามเลขหามคือเลขที่ออกสามตัวบนอาจยกตัวอย่างเช่นสี่ห้าสี่อะไรเลขสี่ซ้ำหน้าหลังอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นสี่สี่ห้าอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเน้นกันก่อน เน้นในคู่เด่นงวดนี้ คู่เด่นนำคู่เด่นมาเน้น เพราะว่า หลักๆเลยเลขของเราที่จะออกในงวดนี้อยู่ในคู่เด่น หกเจ็ดหกแปด หกเจ็ดหกแปด หกสี่หกห้า อ่ะ หกเจ็ด นี่ไง หกเจ็ดเจ็ดหกนี่ หกแปดหกสี่หกสี่สี่หก หกห้า หกห้าห้าหก แล้วก็ ติดเบิ้ลไป นี่มีหกหกกับเจ็ดเจ็ดติดเบิ้ลไปสองคู่ ถ้าจะออกในงวดนี้นะ มีหกหกกับเจ็ดเจ็ดถ้าเบิ้ลนะ ก็มีหกหก เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดห้า หกหก นี่หกหก เจ็ดแปด เจ็ดสี่อ่าเจ็ดสี่มาละเจ็ดสี่สี่เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดเจ็ดแปดสี่แปดห้าสี่ห้า เจ็ดเจ็ด แปดสี่แปดสี่ไม่มี แปดห้าไม่มีสี่ห้าอ่ะ สี่ห้าก็โดนงวดนี้ ในตัวที่เราดอกจันให้สีแดงจะเป็นคู่ที่ติดในคู่เด่นบนของเรา แล้วก็เป็นคู่ที่ มีโอกาสที่จะ ออกได้ในงวดนี้เนาะงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเน้นอีก สำหรับในงวดนี้ที่ งวดนี้ดูลักษณะหลักสิบหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขเบิ้ลกับเลขพี่น้องถ้าเลขเบิ้ลก็จะมีหกหกกับเจ็ดเจ็ดเนาะ อ่ะ ใส่สีส้มใต้ นี้ก็จะมีหกหกกับเจ็ดเจ็ด อ้าวไปขีดผิดซะงั้น หกหกกับเจ็ดเจ็ด เบิ้ลงวดนี้ถ้าจะมาได้มีหกหกกับเจ็ดเจ็ด ถ้าเลขพี่น้องเนาะ เลขพี่น้องที่ติดคู่เด่นก็จะมีสี่ห้านี่ สี่ห้า สี่ห้าอ่าสี่ห้าลืมห้าสี่คู่หนึ่ง จะลืมห้าสี่ไปได้ยังไงเนาะ เผื่อมาห้าสี่แล้วทำไง สี่ห้าห้าสี่ นี่ที่เป็นเลขพี่น้อง แล้วก็ ห้าหกหกห้า ห้าหก หกห้า หกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก ก็ยังติดอยู่นะหกเจ็ดเจ็ดหก นี่ ที่ติด ที่ติดคู่เด่นบนแล้วก็ที่ติดเลข พี่น้องเนาะที่ดูลักษณะหลักสิบหลักหน่วยแล้วที่จะมา ในเบิ้ลแล้วก็พี่น้อง แล้วก็มีอีก เอ่อ ให้เป็นตัวรองดีกว่าเนาะตัวรองให้เป็นสีชมพู ตัวรองให้เป็นตัวสิบแต้มเนาะเพราะว่าดูจากสถิติแล้วทั้งบนและล่างจะมีทั้งเลขพี่น้องแล้วก็เลขสิบแต้มที่จะออกเนาะ แต่หลักสิบหลักหน่วยของเรา ดูลักษณะน่าจะมาใน เลขเบิ้ลกับเลขพี่น้องสิบแต้มก็มีโอกาสได้เนาะนี่หกสี่ ห้าห้าอย่างเงี้ย อ่ะตัวรองให้เป็นหกสี่สี่หก อันนี้จะเป็นชุดสองตัวบนตรงๆแล้วเนาะท่านผู้ชมทั้งหมดนี้กลับให้แล้ว สิบแต้มสิบแต้ม อ่ะหมดแล้วเน้นตัวรองให้สามคู่ เป็นสี่หกหกสี่แล้วก็ห้าห้าเนาะสรุปว่าในงวดนี้ติดเลขเบิ้ลไปสามคู่เนาะเน้น เน้นเลขเบิ้ลที่หกหกกับเจ็ดเจ็ดส่วนเบิ้ลก็จะลองเป็นห้าห้า อ่ะคู่เน้นจะเป็นคู่สีส้มเนาะ คู่รองจะเป็นคู่สีชมพูส่วนคู่ที่ ไม่ได้เน้นให้เนาะก็จะมีโอกาส รองลงมาจากสีชมพูก็จะเป็นคู่นี้ที่ไม่ได้แต้มสีให้เนาะแต่ว่าติดดอกจัน แล้วก็คู่อื่นที่ไม่ได้ติดดอกจันก็จะมีแค่เนี่ยสี่สี่ ห้าห้าไม่ติดดอกจันแต่ว่า ห้าห้ามาในชุดเบิ้ลเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ของเราเนาะ ต่อมาท่านผู้ชม ในชุดสามตัวบน สามตัวบน ชุดสามตัวบน มาดูในชุดสามตัวบนชุดนี้กันก่อนเนาะที่ เอาเป็นเลขเด่น เลขเด่น เลขเด่นงวดนี้เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เขียนไว้หน้านี้เราดีกว่าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ด เนี่ยชุดนี้แหละท่านผู้ชมที่จะเป็น ตัวชี้ ว่าในงวดนี้จะมาในชุดสามตัวบนแล้วก็สองตัวบน แต่ในชุดนี้เราแค่มาหาว่าตัวไหนที่จะอยู่ในหลักสิบหลักหน่วยหรือหลักร้อยเนาะ จริงๆแล้วในชุดนี้เรารู้แล้วว่าอยู่ในชุดนี้แหละ สามตัวบนกับสองตัวบน ก็ถ้าเลขสามงวดนี้ก็จะเป็นเลขหกกับเลขเจ็ดเนาะ เล็งที่หกกับเจ็ดไว้ก่อน ถ้าชุดสามตัวบนที่จะเล็งติดหกกับเจ็ดก็จะมีเนี่ยท่านผู้ชม มีหกเจ็ดเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ดหกอ่าไปสองดาวก่อน หรือก็ คู่อื่นที่เป็น เอ่อ คู่ที่ไม่ใช่เลขสิบแต้มหรือเลขพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่เน้นหลักๆเลยในงวดนี้ เอ่อ สาม สองตัวบนเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ คู่เดียวท่านผู้ชม เน้นคู่เดียวคู่นี้อ่ะไป ให้ไปสามดาวดีกว่า หกเจ็ดเจ็ดหก นี่ หกเจ็ดเจ็ดหก ในงวดนี้มาลอง มาลองดูสักตั้ง ใน สูตรนี้ วิธีนี้จะใช้ได้ผลจริงหรือไม่เนาะ ที่จะมาในชุดสามตัวบนหรือสองตัวบน แล้วก็ในชุดนี้ จับคู่ให้เลยดีกว่า สามตัว สามตัวจะจับให้เฉพาะคู่เด่นคู่รอง แล้วก็คู่ที่ติดดอกจันตรงนี้เนาะ เด่นในงวดนี้สามตัว สามตัว สามตัวบน เด่นในงวดนี้ก็จะเป็น หลักร้อยที่ติดในชุดนี้ก็จะมีเลขสี่กับเลขห้าเนาะท่านผู้ชม เนี่ยในชุดเนี้ยนี่ มีสี่กับห้า นี่ สี่กับห้าเล็งไว้ ไม่แน่นะ อาจจะเป็น อ่ะ ยังไม่เดาดีกว่า เดี๋ยวขอเขียนสามตัวดีกว่า เด่น สามตัวเด่นให้เป็น สี่ สี่ สี่หกเจ็ด สี่เจ็ดหก ห้า หกเจ็ด ห้าเจ็ดหก นี่ ใส่ดาวไป สามดาว สี่คู่นี้ ส่งเข้าไปประกวด น่าจะมีโอกาสมา เยอะมากกว่าคู่อื่น แล้วก็ใส่สีส้มให้ใต้ ตรงนี้ เผื่อเข้าเราก็จะได้ระบายเลยเนาะ นี่ สีคู่นี้มีโอกาสมาได้มากที่สุด แล้วก็เดี๋ยวตัวรอง ตัวรองก็จะเป็น สี่สี่ห้า สี่ สี่ห้าสี่ สี่ห้าหก สี่หกห้า สี่หกหก สี่เจ็ดเจ็ด แล้วก็เป็นห้า นี่เห็นไหมท่านผู้ชมขนาดสามตัว ยังมาในชุดที่แบบ เบิ้ลหามเลยงวดนี้นะ ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะมาในชุด ส่วนตัวรองสีชมพูอ่ะลองสีชมพูลองลงมาอีกเนาะ ลองลงมาอีกก็จะเป็นสี่ สี่สี่หก สี่ห้าห้า สี่หกสี่ แล้วก็เป็นห้า ห้าสี่หก ห้าหกสี่ แล้วก็ ห้าห้าห้าอ้าวห้าห้าห้าก็ติด นี่ท่านผู้ชมชุดสามตัวบน ตัวรอง ตัวรองก็จะเน้นให้นี่แหละ เป็น นะ หกสี่ ตัวรองก็มีหกสี่นี่แหละท่านผู้ชม หกสี่ มีหกสี่ หกสี่สี่หก สี่ห้า สี่ห้าแล้วก็ห้าหกเนาะ สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าห้าสี่ ห้าหกหกห้า นี่ ชุดสามตัว ชุดสามตัวตัวรองให้เน้นเป็นสีชมพู สีชมพูไป นี่ตัวรอง ในชุดสามตัวบนตรงๆเหมือนกันท่านผู้ชมในชุดนี้ ทำเป็นชุดสามตัวบนตรงๆให้แล้ว นี่ อ้าวก็ในงวดนี้สรุปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทาง สามตัวบนแล้วก็สองตัวบนประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้ท่านผู้ชม ในชุดนี้สีแดงท่านผู้ชมเล็งไว้ ในชุดนี้แหละที่จะออกในสามตัว แล้วก็สองตัวบน แล้วก็คิดว่าในงวดนี้น่าจะมาในชุด สามตัวบน แล้วก็ คิดว่าน่าจะออกเป็นเลขเบิ้ลหามหรือเลขพี่น้องเนาะ ในงวดนี้ ส่วนสองตัวบน เน้นให้แล้วเนาะในชุดนี้เน้นสุดก็จะเป็นสีส้มรองลงมาก็เป็นสีชมพูแล้วก็ รองลงมาก็จะเป็นดอกจันที่ไม่ได้ระบายสีเนาะก็จะเป็นตัวที่มีโอกาส ออก น้อยที่สุดเนาะ แล้วก็สามตัวบนเด่นในชุดสี่คู่นี้เนาะสี่คู่นี้เด่นมากแล้วก็ ตัวรองก็จะเป็นสีชมพู นี้ในชุดสรุปในวันนี้อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงในชุดนี้เดี๋ยวเรามาเติมไว้ก่อน เติมในชุดนี้ไว้สักนิดนึง นี่ ก็จะเป็นชุดนี้แหละ หกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ด งวดนี้ หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด เล็งไว้ที่เลขหกกับเลขเจ็ดเนาะท่านผู้ชม แล้วก็คิดว่าน่าจะมา ในชุดเบิ้ลหามหรือเลขพี่น้องในงวดนี้ อ่ะถ้ามาก็ คิดว่า ชอบส่วนตัวในงวดนี้น่าจะเป็นหกเจ็ดนี่แหละท่านผู้ชมถ้า เลขพี่น้องที่จะออกในชุดสามตัวบนได้ก็จะมีห้าหกเจ็ดนี่แหละเนาะในงวดนี้งวดวันที่สิบหกเมษายนนี้ก็อ่ะสำหรับในชุดสรุปก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ